ชีวิตส่วนตัวของพวกเขาพังทลาย ถูกมองว่าเป็นคนบ้า หรือพวกหลอกลวง เป็นการทดสอบที่โหดร้ายทางจิตใจ หนึ่งในคำกล่าวอ้างที่น่าตกใจที่สุดคือ เรื่องของลูกผสม Hybrid Children ลูกหลานที่เป็นผลจากการทดลองทางชีววิทยาของมนุษย์ต่างดาว ผู้ที่อ้างว่าติดต่อเชื่อว่า มนุษย์ต่างดาวกำลังสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ เพื่อเป็นผู้สืบทอดโลกเมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ล้มเหลว แม้จะมีความกดดันทางสังคม ผู้ที่อ้างว่าติดต่อยังคงยืนหยัดในเรื่องราวของพวกเขา พวกเขาเชื่อว่านี่คือพันธกิจที่ได้รับมอบหมายจากต่างดาว เพื่อเตือนหรือเตรียมมนุษย์ให้พร้อมสำหรับการติดต่อครั้งยิ่งใหญ่ ความเชื่อที่แข็งแกร่งกว่าการยอมรับของโลก เรื่องราวของผู้ที่อ้างว่าติดต่อมักจะมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาดใจ ไม่ว่าพวกเขาจะมาจากส่วนใดของโลกก็ตาม การปรากฏตัวของยาน การสื่อสารและข้อความที่ได้รับ เป็นการตอกย้ำว่า ประสบการณ์นี้อาจเป็นเรื่องจริง หรืออาจเป็นตำนานสมัยใหม่ที่แพร่หลาย สำหรับบางศาสนา การติดต่อกับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก อาจเป็นการทำลายความเชื่อดั้งเดิมของมนุษย์ นักศาสนทานบางคนเตือนว่า มนุษย์ต่างดาวอาจเป็นสิ่งหลอกลวงที่ถูกส่งมาจากปีศาจเพื่อทำให้มนุษย์แตกแยก เป็นการต่อสู้ระหว่างความเชื่อและวิทยาศาสตร์ที่มองไม่เห็น ผู้ที่อ้างว่าติดต่อยังคงยืนยันว่า การมาถึงของมนุษย์ต่างดาวนั้นใกล้มาแล้ว พวกเขาเชื่อว่ามีการเตรียมการครั้งยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้น เพื่อเปิดเผยตัวเองต่อมนุษยชาติอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าด้วยความสงบหรือการรุกราน โลกของเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ร่องรอยสุดท้ายของผู้ที่อ้างว่าติดต่อ คือสมุดบันทึกของพวกเขา ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ต่างดาวและคำพยากรณ์ลึกลับ เป็นความพยายามที่จะทิ้งรหัสหรือแผนที่ไว้เบื้องหลัง เพื่อเป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจการติดต่อ เมื่อโลกพร้อมที่จะรับฟังความจริง ไม่ว่าเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นจินตนาการหรือความจริง ผู้ที่อ้างว่าติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว ได้ทิ้งรอยประทับที่ลบไม่ได้ไว้บนโลก พวกเขาบังคับให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับความโดดเดี่ยวของเรา และเตรียมพร้อมสำหรับวันที่จะมาถึง เมื่อพวกเขาตัดสินใจที่จะติดต่อกับเราทุกคน